สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง DEAWDEAWFF สอง นะครับผม เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมาเล่น Roblox Map Grow a Garden อีกเช่นเคยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ได้ข่าวว่า Squid Game Season สาม ออกแล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อยเล่น Roblox Map Squid Game Season สาม นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเอาพวกสตรอเบอรี่อะไรออกนะครับผม นี่นะครับสัตว์เลี้ยงผมกระต่ายน้อย เดี๋ยวเราจะเอาเด็ดออกให้หมดเลยนะครับผม เราจะปลูกต้นไผ่กันนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับไผ่ผม โอเคนะครับ เราจะซื้อไผ่มาเยอะๆนะครับผม โหตั้งเจ็ดกิโลอะ เอาไปเซลล์นะครับผู้ชม ได้เงินแค่นี้เนี่ยนะ ต้นไผ่จะขายไหมนี่ ผมต้องการต้นไผ่น่ะ โอเคนะครับ เราจะเอาต้นไผ่อันใหญ่ๆไปขายนะครับผม อันนี้คือมาอัปเดตนะครับผม เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผม ผมว่าผมจะเอา ส่วนพวกนั้นน่ะ ผมให้เขาไปแล้วอะเอาคืนไม่ได้โอ้โห เขาให้คืนไหม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเด็ด พวก อันนั้นออกกันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ มาอัปเดตสวนต้นไม้บ้านผมเองนะครับผม ทำไมมันไม่ได้วะ อืม อะไรเนี่ย นะครับ ต้นไผ่ผม โอ้โห โดนเด้งออก เป็นอะไรนี่ นะครับ แค่นี้ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม เน็ตที่บ้านผมไม่ค่อยดีนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน